ถนนก็เป็นถนนไม่กว้างนะครับ เป็นถนนเล็กๆเลยนะครับ แล้วเห็นไหมเอ่ยว่า ตรงนี้นะครับก็จะเห็นเป็นแบบ นาข้าวนะครับ เพราะว่า
Already.
หมูสะเต๊ะนะครับ ผมลองกินคำแรกคือแบบอุ๊ยอร่อยมากนะครับ เพราะว่าที่อุบุดเนี่ยที่บาหลีก็ขึ้นชื่อเรื่องทำนาเนาะวิวสวยครับวิวสวยเลยแหละ ก็ ผมรู้มาว่าเขาทำนาปีละประมาณ 2-3 ครั้งนะครับ ก็จะเห็นเป็นเขียวขจีเลยนะครับ ก็คือบรรยากาศเหมือนประเทศไทยอ่ะ
This is the car trip.
ในที่สุดเราก็มาถึงแล้วนะครับ ที่อุบุดนะ ผมก็เมารถนะครับ ทุกคนคือแบบถ้านั่งนานกว่านี้อีกประมาณสัก10 นาทีคือแบบอ้วกแน่นอนนะครับ ผมก็บอกโอ๊ยเดวิดฉันจะไม่ไหวแล้วเนี่ย พอดีตอนท้ายๆที่มานะครับ ก็คือแบบ รถเยอะมากเดี๋ยวให้ดูในคลิปนะครับ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นแถวนี้ก็จะมีตลาดด้วยนะครับ ก็มาถึงตอนท้ายๆเนี่ยแบบรถติดรถติดนะครับ แล้ว หลายๆคนนะหรือว่านักท่องเที่ยวหลายคนเขาบอกว่า บาหลีเนี่ย รถติดหนักมากนะครับ เพราะว่าที่เกาะบาหลีมีผู้คนทั้งหมดอาศัยอยู่ที่เนี่ยประมาณ 6 ล้านกว่าคนนะครับ เนาะ ก็หลังจากที่เราเช็คอินเสร็จแล้วนะครับ ก็มา ดูห้องนะครับทุกคน เดวิดก็พาทัวร์ห้องนิดหน่อย ห้องสวยนะครับ ก็จะมีเป็นสไตล์แบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นรูปนะครับ เป็นรูปต้นไม้รูปสวนนะครับ เป็นรูปมะพร้าวนั่นเองนะครับ ตอนนี้จะมีโซฟานั่งนะครับ แล้วก็จะมีโต๊ะอีกฝั่งหนึ่งนะครับ โรงแรมที่นี่นะครับก็คือสามารถไปกินอาหารเช้าเวลาไหนก็ได้นะครับ ที่ผมชี้ไปนะครับ เราอยู่ล่างสุดนะ แต่ที่โรงแรมตรงนี้ก็คือมีทั้งหมด 3 ชั้นนะครับ แล้วก็ที่มองลงไปข้างล่างเนี่ยน่าจะเป็นชั้นล่างสุดนะครับ ลงไปอีกเนาะ เนี่ยครับก็จะเป็นสระน้ำที่2ของโรงแรมนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็น บริเวณล็อบบี้นะครับที่เรา
There is a lobby for check-in.
เช็คอินเนาะ เหมือนแบบพามาทัวร์โรงแรมอะไรอย่างนั้น <laughs> ครั้งก่อนใช่ไหมแบบว่าพักเป็นวิวสวนแล้วมันแบบไปไหนก็ลำบากเพราะว่า ถ้าแถวออกชานเมืองอะไรอย่างเงี้ยมันแบบ มันไม่มีรถอะประมาณนั้นนะครับทุกคนเราก็เลยมาพักในเมืองนั่นเอง และที่สำคัญนะครับที่อูบุดเนี่ยก็จะเป็นสไตล์ฮินดูนะครับในเกาะของบาหลีนะครับเนาะก็จะเป็นสไตล์แบบนี้เลยนะครับแล้วแถวๆนี้นะครับก็คือจะมีร้านคาเฟ่มีร้านอาหารมี ร้านเช่ามอไซค์มีร้านอุ้ยหลายร้านเลยครับร้านอาหาร แล้วก็นี่ก็จะเป็นร้านอาหารต่างๆนะก็จัดเป็นเซตเนาะ เหมือนว่าเป็นเซตที่แบบว่าให้ลูกค้าสามารถเลือกกินได้นะครับ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ6โมงแล้วนะครับ ก็ไปเดินนิดหน่อย ตรงทางเข้านะครับ ในตัวเมืองของอุบุดนั่นเอง แต่ต้องบอกก่อนว่าคือแบบ รถเยอะมากครับไม่ว่าจะเป็นมอไซค์เอ่ยรถเก๋งรถคือแบบเต็มถนนเลยนะครับ แล้วถนนคือแบบตรงทางเดินน่ะมันไม่เรียบไง แล้วมันเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ อันนี้ก็จะเป็นร้านอาหารอีกร้านหนึ่งนะครับ ที่ผมถ่ายนะครับ เห็นไหมเอ่ยว่า ทางเดินอ่ะเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ แล้วแบบมอเตอร์ไซค์แบบเยอะมากนะครับ แล้วก็ ที่ผมสังเกตนะครับ นักท่องเที่ยวนะครับ หรือว่า นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่เนี่ยนะครับ ในอุบุดเนี่ยส่วนมากแบบมีเด็กๆเยอะมากเลยนะครับ มาจากยุโรปเนาะก็ที่นี่นะครับสามารถ ผมไม่แน่ใจว่าเขามีวีซ่าทำงานได้ด้วยนะครับ เหมือนว่าทำงานออนไลน์เนี่ยเขาสามารถขอวีซ่าแล้วก็มาทำงาน 1 ปี 2 ปีก็ได้นะครับ ที่บาหลีเนาะ
Satay.
Pork satay.
I've got a little snack to go with our beer.
หมู หมูสะเต๊ะ
We're testing them out to see if they're any good for dinner.
Quite big piece.
They're famous for pork.
Yeah, let me try. ก็อันนี้ก็จะเป็นหมูสะเต๊ะนะครับ ผมลองกินคำแรกคือแบบอุ๊ยอร่อยมากนะครับ เหมือนหมูที่เขาทำแบบว่าหมักอะหมักซอสหมักตะไคร้ประมาณนั้นนะครับ แล้วแบบอร่อยจริงๆนะครับ You don't need a dip really because it's already tasty.
Proper peanut sauce.
Yummy. Yeah.
Okay, food.
มาครับทุกคนเนาะมากินอาหารค่ำด้วยกันนะครับ คืนนี้ผมก็สั่งเป็นเป็ดย่างนะครับ กินกับผักน้ำจิ้มแล้วก็ข้าวจานหนึ่งนะอันนี้คือเป็ดครึ่งตัวเลยนะครับ เป็ดครึ่งตัวนะครับทุกคน แล้วก็ของเดวิดเนี่ยก็จะเป็นไก่นะครับ ไก่เป็นน่องไก่เนาะกินกับผักนะครับน้ำจิ้มแล้วก็ข้าวเหมือนกันนะครับ เฟรนช์ฟรายสั่งมาก็คือกินไปหมดแล้ว Cabbage.
Cabbage.
Yeah.
You've got the same underneath your duck.
No, it's a bean sprout. Bean shoot. Bean sprout.
Okay, you look a bit mysterious like that, yeah. Okay.
อาหารอร่อยครับทุกคนเนาะก็กินหมดเลยแล้วก็ ถามว่าราคาแพงไหมราคาก็ถ้าสังเกตดีๆถ้าที่ผมไปพักที่ซิมันยักอะครับหรือว่าคลิปที่แล้วเนี่ยที่นั่นอาหารจะแพงกว่าที่นี่นะครับอาหารในอูบุดเนี่ยจะถูกกว่าประมาณสัก 5-10%นะครับ โอเคครับทุกคนเนาะก็เป็นอีกวันหนึ่งของเราทั้งสองคนในบาหลีนะ เดี๋ยวเราเจอกันอีกทีคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ เรายังอยู่ที่นี่อีกทั้งหมด2วันนะครับบ๊ายบายครับทุกคนบ๊ายบาย Thank you.
Hello.
<laughs> Thank you. Good night.